สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ทนายเจมส์จากเด็กต่างจังหวัดสู่อาชีพทนายชื่อดัง เป็นทนายที่โด่งดังว่าความให้เหล่าดาราและเซเลบจำนวนมากเขามีชื่อเสียงเรียงนามว่านายนิติธรแก้วโตหรือทนายเจมส์คดีข้อพิพาทใดที่กำลังเป็นกระแสและคนไทยให้ความสนใจต้องมีทนายเจมส์เข้าไปคลี่คลายคดีให้สงครามคลื่นทะเลยักษ์สึนามิสงบลงต่างฝ่ายจบคดีแยกทางกันแบบแฮปปี้แต่เส้นทางการเป็นที่ปรึกษาด้านกฎหมายทนายความดาราไม่ได้สวยหรูอย่างที่ใครหลายๆคนคิดไม่ผิดใช่ไหมชอบทำกิจกรรมมากกว่าการเข้าเรียนย้อนไปในวัยละอ่อนของทนายเจมส์เมื่อช่วงตอนเรียนมัธยมปลายที่จังหวัดเพชรบูรณ์เจ้าตัวเป็นเด็กไม่สนใจการเรียนทำให้ไม่ค่อยมีเพื่อนคบด้วยความที่เป็นรองประธานและนักกิจกรรมตัวยงของโรงเรียนจึงเอาเวลาส่วนใหญ่ไปทุ่มเทให้กับการทำกิจกรรมซะมากกว่าหลังจบม.6 ทนายเจมส์หลงทางไม่รู้ว่าชีวิตจะเรียนอะไรจึงเลือกเรียนคณะบริหารธุรกิจเสียเวลาชีวิตไปครึ่งปีเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีกว่าทนายเจมส์ขอบคุณตัวเองที่วันนั้นที่ลาออกจากคณะบริหารธุรกิจหลังเรียนได้1เทอมเพราะส่วนตัวเจ้าตัวไม่ชอบบัญชีจึงหักดิบไปเรียนนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงถึงแม้จะเลือกเรียนในสิ่งที่ชอบแต่สำคัญตัวผิดเกรดตกคิดว่าตัวเองเรียนเก่งรุ่นพี่จึงแนะนำว่ามากกว่าท่องจำคือต้องเข้าใจมันจะทำให้เราเข้าใจได้ตลอดสุดท้ายผมก็ทำสำเร็จเรียนจบภายใน3ปีไม่คิดไม่ฝันต้องว่าความให้เหล่าดาราเซเลบด้วยความบังเอิญแท้ๆเจ้าตัวรู้จักกับน้องนักแสดงท่านหนึ่งที่เรียนกฎหมายด้วยกันมีคดีอะไรเกิดขึ้นทนายเจมส์ต้องไปว่าความให้ตลอดและหนึ่งในนั้นคืองานจดทะเบียนจัดตั้งบริษัทของอนันดาเอเวอริงแฮมถือว่าเป็นการร่วมงานกับดาราคนแรกทนายเจมส์เล่าให้ฟังอย่างภาคภูมิใจว่าความจริงใจที่มีต่อลูกความจึงทำให้ดาราบอกต่อกันแบบปากต่อปากดาราที่ผมว่าความและเป็นที่ปรึกษาความให้ก็จะมีเอสุภชัยวุ้นเส้นวิริฒิพาไมค์พิรัตน์เจนี่เทียนโพสุวรรณก้าวเกริกพลเป็นต้นพอเหล่าดารามีคดีความดาราไม่สามารถตอบคำถามนักข่าวเองได้เพราะมันจะผิดรูปคดีทนายเจมส์จึงต้องตอบคำถามจากสื่อมวลชนแทนจึงทำให้เจ้าตัวต้องออกสื่ออยู่บ่อยครั้งชีวิตลูกความอยู่ในกำมือหากพลาดลูกความติดคุก 20 ปีบนเส้นทางของการว่าความของทนายเจมส์หากต้องว่าความคดีอาญาเจ้าตัวจะว่าความพลาดไม่ได้หากพลาดลูกความต้องติดคุกทันทีความสุขหลังจากการว่าความชนะคือได้เห็นรอยยิ้มความสุขการพ้นทุกข์และไม่ต้องติดคุกของลูกความทนายเจมส์ฝากทิ้งท้ายไว้ให้ได้คิดถึงความภูมิใจในสายงานที่ตนทำว่าอาชีพทนายความสามารถช่วยคนอื่นได้ซึ่งทำให้ลูกความหลุดพ้นจากทุกข์และไม่ติดคุกที่สำคัญหากเรารู้กฎหมายจะไม่มีใครกล้าใช้กฎหมายรังแกเรา มีทนายเจมส์เป็นไอดอลในการว่าความให้ลูกความ ก็เอาขบวนการความคิดของทนายเจมส์มาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริงก็ได้นะครับ ท่านผู้ชมล่ะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก eNews 24 TV ขอบคุณครับ